วันนี้เรามีเกมมาให้เล่นแล้วผม ชื่อเกมว่าเกมจำทำไม ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ในรูปเต็นท์สีอะไร
ไม่ต้องห่วงปื้มพี่จะแบกปื้มเอง
ดีค่ะปื้มชอบโดนแบกอยู่
ว้ายตอบมา
แม่มันอยู่ใกล้ๆกันสีแดงแม่
ข้างบนมีแปดซี่
ข้างล่างมีแปดซี่
ผมเป็นสิบแปด
สิบหก
สิบหก
อะไรวะเดี๋ยวดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการออฟฟิศติดตลกนะครับผม เทปนี้ก็ยังเป็นคง เทปนี้ก็ยังเป็นคง เทปนี้ยังคงเป็นเทป
ถูกแล้ว
เทปนี้ยังคงเป็นเทป Work From Home แล้วครับผมแม่สถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นไงบ้างครับผมทำงานที่บ้าน
เบื่อมากเลยฮะ
เฮ้ยพี่เหมียวได้ยินไหม
ใจเย็นๆ
พี่แมนบอกเบื่องาน
ใจเย็น
ได้ยินได้ยินได้ยินเบื่องานเหรอเพื่อน
เบื่อมากมากเลยครับ ไม่ได้เจอน้องๆตัวเป็นๆเนี่ยรู้สึกแบบไม่กระชุ่มกระชวยหัวใจเลยเอา
นึกว่าเบื่องานจะได้
ไม่มีไม่เคยมีไม่มีคำนั้นในหัวเลยเอาจริงตั้งแต่ทำงานที่นี่มาบอกเลยงานคือชีวิต
งานที่ว่านี่คืองานดูดวงนะครับ ไม่ใช่งานครีเอทีฟ
อ้ามเราอยู่ทีมเดียวกันเราอยู่ทีมเดียวกัน
โอเคครับผมวันนี้เรามีเกมมาให้เล่นแล้วผม ชื่อเกมว่าเกมจำทำไม เกมวันนี้ครับผมเราแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ทีมนะผมเดี๋ยวไปทีมแรกครับผมทีมแรกคือพี่ปอและปื้มใจครับผมทีมที่สองครับ
อ่าปรบมือดิ
เอาปรบมือก่อน
ไม่จะบอกว่าเป็นการจับคู่ที่ดีที่สุดตั้งแต่มีรายการมาเลย
นี่
ไม่ต้องห่วงปื้มพี่จะแบกปื้มเอง
ดีค่ะปื้มชอบโดนแบกอยู่ดีค่ะปื้มชอบโดนแบกอยู่
แบกยังไงคะพี่ปอ
ก็อยู่ที่ว่าปื้มให้พี่แบกให้พี่อุ้มนั่นแหละ
พอเมียเดินมา
ไม่อยู่ไงเลยพูดได้
ขอโทษโทษ
คู่ต่อไปครับ คู่ที่สองเหมียวและพี่มะเหมียวครับผม
เย้
ปรบมือค่ะ
คู่ที่สามครับผมพี่ตั้มกับพี่แมนครับผม
เย้
คู่เทพคู่เทพ
ดูดู
จับคู่นะเออ
ไปดูนะครับแชมป์ไม่ไปไหนหรอก
โอ้พูดแล้วขนลุกเลยอยากเปลี่ยนทีม
และคู่สุดท้ายครับผมพี่โต้และพี่สาครับ
เย้
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนรักคู่เพื่อนรักสมัยเรียน
เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก
ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
เฮ้ยนี่นี่ก็เตรียมมานานไหมเนี่ยเปิดเปิดอะไรเปิด Google
อะไรอ่ะ
เตรียมมานานเตรียมมานาน
เกมในวันนี้ผมคือเราจะเปิดรูปภาพให้เราจำรายละเอียดมีเวลา สามสิบ วินาทีนะผมในการจำรายละเอียดของรูปภาพทั้งหมดหลังจากหมดเวลาปุ๊บเราจะปิดรูปภาพแล้วก็จะถามคำถามเกี่ยวกับรูปภาพนั้นๆนะฮะถ้าทายถูกได้สิบคะแนนทายผิดสิบคะแนนครับผมผู้ชนะในวันนี้ของเรานะครับผมรับไปเลยครับผมเซตอาหารแห้งสำหรับช่วงกักตัวครับผมมาม่าปลากระป๋อง
คือไม่อยากได้อาหารแห้งแล้วอยากได้เบียร์สักลังนึง
อ่ะเดี๋ยวเบียร์อะไรได้วะ ข้อนี้เดี๋ยวเราลองลองซ้อมมันก่อนให้ test กันก่อนให้ช่วยกันจำ
อ๋ออ่ะโอเค
อ่าได้ได้ได้
พร้อมนะ
อุ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย
ปึ๊บ
ได้รางวัล
สามสองหนึ่งจำครับจำเลยเลยรูป
อุ้ยเป็นรูปที่ไม่เห็นหน้าจำเลยนัดเอารูปอะไรให้จำเนี่ย
ไม่มันเป็นโจทย์พี่ต้องจำพี่ต้องจำ
แบบเนี้ย
ตอนนี้สีหน้าทุกคนตั้งใจกันมากครับจำ detail นะ
อะไรวะ
ผมถ่ายเองทำไมผมจะจำรายละเอียดไม่ได้ภาพเนี้ย
เหลือสิบวิครับสิบวิอ่าหมดเวลาครับผมคำถามคือ ตุ้มหูที่เหมียวใส่ตรงติ่งหูเป็นรูปทรงอะไรและสีอะไรครับ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สีดำดำ
สามเหลี่ยม
กูยังจำไม่ได้เลย
โจเจ้าของมันยังไม่จำเลย
กูยังต้องจำอ่ะ
อ่ะเฉลยนะอ่าสามเหลี่ยมสีดำอะไรเงี้ยเฮ้ยคือเล่นเป็นแล้วนะเล่นเป็นกันใช่ไหม
ก็คือจะลง detail อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
คาดไม่ถึงไง
Go!
ให้เลือกเลยว่าใครจะเล่นก่อนนะคู่ไหนจะเล่นก่อน
โอ้โถคู่คนฉลาดเปล่าพี่แมน
เฮ้ยเอาดิขอดูหน่อย
พี่แมนพี่ตั้มจะเอาข้อไหนมีหนึ่งถึงแปดครับพี่แมน
หนึ่งถึงแปดก็ต้องเอาเลขมงคลดิวะตั้มก็คือเลขแปดครับผม
อ่าพร้อมไหมครับพี่ตั้มพี่แมน
พร้อมไอ้ตั้มเอางี้เราต้องวางแผนกันก่อนแป๊บนึงวางแผนก่อนมึงจำฝั่งซ้ายไหมกูจำฝั่งขวาดีไหม
ได้ได้ได้ผมจำได้ทั้งภาพพี่ได้ได้ได้ผมจำได้ทั้งภาพพี่
พร้อมนะครับมีเวลาสามสิบวินะตอบถูกสิบคะแนนตอบผิดศูนย์คะแนนนะกดดันไว้ก่อน
มันจะยากแค่ไหนนัด
สามสองหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ทำไมได้ของง่ายจังวะเออสีมันชัดมากดูไงก็จำได้อ่ะมองปาร์ตเดียวก็รู้แล้วมีกี่คัน
ตอนนี้กูจำได้แค่รูทหกสิบหกเองไงเนี่ยอะไรเนี่ย
สิบวินาทีครับเหลือเหลือสิบวินาที
พี่แมนเน้นตรงถนนไว้นัดจะต้องถามตรงถนนแน่ตรงที่เป็นสีถนนน่ะ
สามสองหนึ่งหมดเวลาครับคำถามคือโคมไฟบนป้ายยินดีต้อนรับสู่เมือง Radiator Springs เนี่ยมีกี่ดวงไอ้ที่ไม่เขียนว่า Welcome to Radiator Spring เนี่ยนะ
ใช่ไหมกูยังมองไม่เห็นเลย
เป็นบิลบอร์ดใช่ไหมด้านขวามือ
ขวามือมึงอ่ะ
มันน่าจะมี
สาม
ประมาณสามพี่
สามกูสาม
เปล่า
กูคิดว่าสาม
มันก็ไม่ชัวร์แต่แต่ป้ายมันไม่ใหญ่มันคงไม่มี
มันไม่ใหญ่มันไม่ใหญ่ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากมาก
บอกแล้วผมผมจำได้ทั้งภาพครับ
ตอบตอบสาม
สามนะครับ confirm
สามครับผม
ตอบถูกสิบคะแนนตอบผิดศูนย์นะฮะ
สามแน่นอน
เลยนะครับผมสามครับผม
เยโด
โอ้
สายตาของพี่แมนนี่เกี่ยวหรือเปล่าครับเนี่ย
เล่นให้เด็กมันดูเล่นให้เด็กมันดู
มาเพิ่ม
เพิ่มกับพี่ปอนะ
เอาเอาซะหน่อยสิ
แน่นอนอยู่แล้วปื้มจำเก่ง
เหลือข้อหนึ่งถึงเจ็ดครับ
เบอร์อะไรดีเพิ่ม
เพิ่มเอาเบอร์สามพี่เชียร์ให้เบอร์สามไป
เฮ้ยงั้นขอเลือกเบอร์สามไหมเชื่ออาจารย์แมนหน่อยสิ
ข้อนี้พี่ปอน่าจะชอบนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยววางแผน strategy ก่อนปื้ม เมื่อกี้เขาแบ่งกันซ้ายขวาใช่ไหมเราครึ่งภาพบนล่างกันดีกว่าปื้มจำครึ่งล่างนะเดี๋ยวพี่จำครึ่งบน
แล้วใครจำตรงกลางแล้วใครจำตรงกลางแล้วใครจำตรงกลาง
มันจะแบ่งครึ่งพอดีไงเรา
มันจะแบ่งครึ่งเนี่ยมันจะแบ่งครึ่งภาพแล้วมันจะมีตรงกลางยังไงวะโอเคพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
สามสิบวินะ
พี่จำบนนะ
โอเค
สาม สองหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวมันกลัวแมวอะ
บ้านไม่น่าเลี้ยงแมวเลย พ่อดูเร็วแมวปิดตามีกี่ตัวแมวหลับตามีกี่ตัว
ใช่ใช่ มาเอาแมวแมวมาช่วยจำด้วยมา เอาแมวมาช่วยจำด้วย
นี่
ดีดีดีเป็นไงเป็นไง
หมดเวลาครับสามสิบวิจะคุยกันก่อนไหมหรือหรือจะถามเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนะเอาเลยเดี๋ยวพี่ลืม
คำถามคือแมวตัวที่หันหลังให้กล้อง สีอะไร และลืมตาหรือหลับตา
มันหันหลังจะลืมตาได้ไง
หันหลังแล้วจะรู้ได้ไงว่าลืมหรือหลับ
ขาวดำขาวดำปอผมช่วยพี่เลยขาวดำผมเห็นอยู่เมื่อกี้
โต้อย่าไปแทรกแซงทีมอื่นได้ไหมโต้
มัน
มันอยู่ข้างล่างซ้ายมือ
ข้างบนก็มีไว้เพิ่ม
เอาเหรอ
ข้างล่างก็มีใช่ไหม
ของเพิ่มเห็นตูดแมวอยู่อ่ะอยู่มุมมุมมุมซ้ายมืออ่ะ
อ๋องั้นตูดแมวแสดงว่าหันหลังให้กล้องแล้วล่ะ
ไอหันหลังให้กล้องเนี่ยมันน่าจะไม่เห็นหน้าเต็มๆแหละ
แต่ว่าก็เก่งเนาะหันหลังแล้วมันก็รู้ด้วยลืมตาหรือหลับตา
ตรงตาตากึ่งกึ่ง
หลีตาสีส้มหลีตาอ่ะตอบครับ
โอเคพร้อมนะครับส้มหลีตาเฉลยนะฮะ ครับ
เฮ้ย
มันหลับ
เอาเรื่อง
ถูกต้องนะฮะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เก่งกันจังวะ จะเล่นเลยไหมเหมียวเหมียวพี่เหมียวจะเล่นเลยไหมหรือให้พี่โตพี่สาเล่นก่อน
ก็ไหนๆแล้วเนอะเหมียวเนอะ
อ่ะเล่นเลยเล่นเลยมาไหนก็โชว์ความโง่ให้เขาดูหน่อย
อ่ะเลือกเลือกมาแล้วจะเอาข้อไหนนี่หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด
เอาเอาเลขหนึ่งเอาเลขหนึ่ง
ข้อหนึ่งเลยใช่ไหมข้อหนึ่งเลยใช่ไหมข้อหนึ่งเลยใช่ไหม
จากจากที่เหมียวมองนะเขาจะไม่ค่อยลง detail แบบนับจำนวนรถอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเขาจะแบบว่ามีอะไรที่เป็นกิมมิค
อ่าข้อนี้แหละ
ตลก
อะไรนะแต่ไม่รู้
ข้อนี้แหละ
มึงอาจจะปนๆกัน
เหมียวเหมียวดูเหมียวดูฝั่งซ้ายนะแม่ดูฝั่งขวานะ
ฝั่งขวา
ตัวนะ ซูมดีๆนะฮะซูมดีๆ พร้อมนะครับ สามสองหนึ่งจับเวลา
อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย
ข้อนี้กูขอให้เจอคำถามจำนวนแผงพี่เทิร์ดขอให้เจอจำนวนแผง
อองปาร์ตเดียวก็รู้แล้วร้อยยี่สิบแปดแผงอองปาร์ตเดียวก็รู้แล้วร้อยยี่สิบแปดแผงอองปาร์ตเดียวก็รู้แล้วร้อยยี่สิบแปดแผง
อันนี้แม่นนะ
อ้าวเพื่อนจำสิเพื่อนเพื่อนก็จำสิ
พี่จำอยู่
เหลืออีกสิบวินาทีครับสิบวินาที หมดเวลาครับ จะคุยกันก่อนไหมจะคุยกันก่อนไหม
เลย
คุยถามเลย
ตัวนะไม่วางแผนอะไรก่อนนะที่ที่คุยกันเมื่อกี้ไม่ปรึกษาก่อนเหรอ
เร็ว
โอเคโอเคคำถามคือร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ในรูปเต็นท์สีอะไร
สีแดงค่ะ
อะ
เฮ้ย
นี่ดู
พูดเป็นเล่น
สีแดงแม่
อะไรนะสีอะไรนะ
สีแดง
จะวิเคราะห์ก่อนไหมจะวิเคราะห์ก่อนไหม
ไม่วิเคราะห์ไม่วิเคราะห์
มั่นใจแค่ไหนมั่นใจแค่ไหนมั่นใจแค่ไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเปิดเปิดมาเถอะ กูจำ
รีบไปไหนไม่ได้
เขาเอามันหนักเต็นท์สีขาว
ไม่แต่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สีน้ำเงินป่ะแม่
อ้าวอ้าว
อ้าวตีกันนะตีกันนะตีกันแล้ว
เอาแล้ว
สีแดงเหรอสีแดงก็สีแดงเพราะว่ามันมีเต็นท์ใหญ่สีแดงอันนึงแล้วมีเต็นท์ลายอันนึงเหมือนกันเอออ่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มาสีแดงสีแดง
สีแดงนะฮะ
เปิดดิ
เฉลย ปั๊บ สีเขียวครับ
สีแดงค่ะสีแดงค่ะสีแดงค่ะ
ว้ายตอบมา
แม่มันอยู่ใกล้ๆกันสีแดงแม่
อีกคนหนึ่งเขียวอีกคนหนึ่งน้ำเงินที่ไม่ได้ใกล้เคียงอย่างนี้ถ้าคือผิดคือศูนย์คะแนนเลยป่ะ
ศูนย์เลยศูนย์เลย
เอาแต่ข้อสองคะแนนจะคูณสองไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออก็มีโอกาสตามทัน
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
ผมอุตส่าห์ส่งใจเชียร์พี่นะเนี่ยทำไมพี่ตอบไม่ได้
พูดไม่ต้องพูดเราทีมตัวเองให้รอดก่อนไม่ต้องพูด
ครับผมต่อไปทีมพี่สาวพี่โต้ครับ
มาสา
จะตามไปไงต้องขึ้นวงกลมไหม
โชว์วางแผนเริ่มวางแผน
โอ้โห
หาจำโทนสีเย็นไว้เดี๋ยวเราจำโทนสีร้อนโอเคป่ะ
ซ้ายขวา
ง่าย
เปิดมามืดหมดเลยทำไง
สาเลือกไป
เหลือสองสี่ห้าหกเจ็ด
สองสอง
อ่ะสองนะบอกเลยข้อสองลูกอุ้ยพร้อมไหม
ยังไงคือพร้อมพร้อม
สามสองหนึ่ง จับเวลาครับ
เฮ้ยแต่เป็นภาพที่น่ารักดีนะ
เฮ้ยภาพที่น่ารักนะ
คนแค่มีเจ็ดตัวพี่มั่นใจ
เอ้ยไม่ไม่โอ้ไม่คงไม่ถามกันนะพี่ เอาแล้วครับไอเหมียวไอเหมียวไอเหมียวจำใหญ่เลยอยากช่วยตอบ
พี่ใบ้เลยสาสังเกตนกไว้ดีๆพี่บอกเลย
เฮ้ยพี่เมย์
พี่นัทมันหนีคำถามนกไม่ไม่ไม่หมดหรอก
เฮ้ย
มีหกตัวกูจำให้เลยสาตอบไปเลย
หมดเวลาครับ คำถามคือกระดุมของคนแคะในรูปที่เราเห็นเนี่ยมีทั้งหมดกี่เม็ด
โอ้โห
เฮ้ยอด่าทำไม
ถ้ากูเจอข้อนี้กูก็ด่ามึงเหมือนกันแหละนะเอาจริงคำถามมีตั้งเยอะแยะไม่ถามอีห่า
สาโชคดีมากที่เรานับกระดุมมาไว้
จริง
หกไปสา
หกใช่ไหมเออเราก็
อุ้ยอะชัวร์ไหม firm เลยไหม
ไปลองดู
พี่โตตอบว่า
หกไป
สามสองหนึ่งเฉลยนะ ปึ๊บ
สองเมตร
ผิดนะฮะ
วายวาย
ไม่ได้คะแนนไปนะผม
ว้า
รอบนี้ครับผมคะแนนคูณสองนะครับผม
โอ้โหพลิกได้เลยนะเนี่ย
ยี่สิบคะแนนครับผมโอกาสกลับมาพลิกคะแนนได้
สูตรเมื่อกี้ไม่ work นะโทนสีเอาเป็นล่างบนก็ได้
เหลือเลขอะไรบ้างนะ
เหลือสี่ห้าหกเจ็ดครับ
อ่า
ให้สาเลือกไป
อะไรนะ
สี่
สี่นะฮะโอเคโอ้โหข้อสี่โอ้โห
จริงเหรอ
แหมคู่นี้นี่เลือกแต่ละอันสุดยอดจริงพร้อมนะสามสิบวิ
พร้อม
สาม สอง หนึ่ง จับเวลาครับ
มึงชอบการ์ตูนนะคู่นี้เขาชอบการ์ตูนนะ สานับจำนวนฟันไว้เลยเชื่อพี่
แกนล่างใช่ไหมโต้
เราล่างนะสา
อ่า
ทุกคนเงียบครับช่วยกันจำตอนนี้สมาธิดีมาก หมดเวลาครับ
เฮ้ย
เอ
คำถามคือ สัตว์ที่กระรอกเกาะอยู่มีฟันทั้งหมดกี่ซี่ครับผม
เห็นไหมบอกแล้วจำฟันไว้เลย
แมนเซนดีมากนะครับเมื่อกี้
สานับจำนวนฟันไว้เลยเชื่อพี่
แล้วเมื่อกี้แบ่งครึ่งบนครึ่งละไม่รู้ได้นับมารวมกันหรือเปล่า
บนมีกี่ซี่สาบนมีกี่ซี่
บนมีแปดซี่
ข้างล่างมีแปดซี่
เป็นสิบแปด
สิบหก
สิบหก
ขอตอบว่าสิบหกสิบหกสิบหก
บนเท่าไหร่นะบนแปด
บนแปดบน
ข้างล่าง
แปดล่างแปด
นี่วิ่งหวยหรือเปล่าครับวิ่งเลขอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะ
เฉลยเถอะนะ
พร้อมไหมฮะเฉลยนะครับสัตว์ที่กระรอกเกาะอยู่มีฟันทั้งหมดกี่ซี่ครับครับ สิบหกเฮ้ย ได้ไปเลยครับผมยี่สิบคะแนนครับ
แม่เลือกเลยรอบเนี้ยแม่เลือกเลย
เหลือห้าหกเจ็ด
เพื่อนห้าดิ
ห้าห้าค่ะ
เออ
โอ้ยข้อห้าไม่ยากข้อนี้สบายสบาย
คั่วไก่ก็ไม่ยากหรอกพวกกูก็ยังไม่
คือถ้าผ่านคั่วไก่มาได้เนี่ยคือเฉยๆแล้วพร้อมนะครับสามสองหนึ่ง หมดเวลาครับผมตอนนี้
อะไรวะเดี๋ยวดิ
โทษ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  สามสองหนึ่ง จับเวลา
อุ้ย
อุ้ย
ถามอะไรอ่ะมึงจะถามอะไร
มีมีกี่ขีดคำถามข้อนี้
เออพี่ตั้มพี่ตั้มคิดคำถามเยอะพี่ตั้มคิดคำถามเยอะไหม
ไม่
หน้าต่างวะเออ
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
ตรงกันเลยเพิ่ม
หน้ากากมันเยอะเกิน
เห็นชิซุกะปะ มองไกลๆไว้
คำถามคือในรูปมีเสาไฟที่เปิดไฟทางกี่เสาครับ
สอง
ค่ะสอง
เอ้ยพี่เหมียวบอกสามนะฮะ
สองสองไอ้ที่สามตีปากเลย
สอง
อาจจะไม่ใช่สองนะ
มันเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ไฟมันเยอะมากเลยนะ
ด้วยนะ
พร้อมนะ สาม สองหนึ่ง เฉลยครับ
เฮ้ย
บอกแล้ว
ข้อนี้ข้อนี้ง่ายๆข้อนี้ง่ายๆ
ด้วยเหรอ
นะ
เหลือข้อหกกับข้อเจ็ดครับผม
เอาข้อหก
อ่ะ
อ้าว
ได้เพิ่ม
นี่แม่อย่างน้อยเราก็ได้ยี่สิบคะแนนอยู่เด้อถ้าเขาตอบผิดเราก็มีสิทธิ์อยู่
ก็เท่านั้นแหละเหมียวตาเนี้ยเราจะได้สามสิบ
ข้อหกนี้ต้องจำดีๆเลยนะครับพร้อมนะครับสามสองหนึ่งไปครับจับเวลา
โอ้โหหิวเลยอ่ะอยากกินว่ะจริงๆไม่จำได้ไหมขอสั่งมาที่บ้านได้ไหม
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
โอ้แต่
วันนี้วันนี้กูทำสามชั้นกินดีกว่า
เอออยากกิน
ยี่สิบวินาทีครับผ่านไป
เอาจริงไม่ยากนะ
ข้อนี้ไม่ยากนะถ้าเดาคำถามดีๆเนี่ย
เออ
หมดเวลาครับ โอ้โหเป็นไงครับโดนปัดประสาทไปเรียบร้อยวิเคราะห์ก่อนไหม
ไม่วิเคราะห์ไม่
รวมข้อมูลไหมรวมข้อมูลก่อนไหม
ตอนนี้จำเป็นตัวเลขอยู่ในหัวอยู่
คำถามข้อที่หกครับผมถามว่าเตาไฟฟ้าเมื่อกี้ เปิดหรือปิดอยู่ครับ
นั่นกูดูด้วย
ใช่ไหม
เชื่อปื้มมันปิดอยู่
อืม
พี่ปอเอาตัวเลขมาช่วยแล้วพี่ปอแล้ว
ตอนนี้จำเป็นตัวเลขอยู่ในหัวอยู่
มันปิดเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางพี่ปอไอ้ตรงเนี้ยไอ้ไอ้ที่ปิดอะมันตรงกลางถ้าสมมติเขาเปิดเขาต้องบิดไปนิดนึง
พี่ก็ดูฝั่งล่างซะด้วยอืมแล้วเหมือนพี่จะจำได้ว่าอีอีอีเตาเนี่ยมันอยู่ข้างบนใช่ไหมมันอยู่ฝั่งบนใช่ปะ
เอาโยนให้น้องปื้ม
เอาโยนให้ปื้มเลยเฉยอะ
ไม่ต้องห่วงปื้มพี่จะแบกปื้มเองพี่จะแบกปื้มเองพี่จะแบกปื้มเอง
ปิดค่ะ
ปื้มมั่นใจใช่ไหมว่ามันปิด
ปิด
งั้นตอบครับ
คำตอบคือ
ปิดครับ
ปิดนะฮะ
อ่า
พร้อมนะเฉลยนะครับยี่สิบคะแนนนะข้อนี้ เปิดครับ
เปิดอยู่
เปิด
ดูอยู่เลยว่ามัน
เปิดเหรอมันจะเปิดได้ไงอ่ะ
ก็มันเพิ่งย่าง
อ่อนไงปื้ม
เออมันเพิ่งย่างไง
เบคอนมันยังไม่สุกเลยมันก็ต้องเปิดให้เบคอนมันสุกไง
ฝั่งตรงข้ามคือออฟคือปิด
เสียดายนะเสียดายเสียดายครับผม
โอ้อะไรพี่ปอห้าสิบห้าสิบ
เปลี่ยนรีบเปลี่ยนรูป
พี่ปอกับปื้มอดได้ข้อนี้ผมมีคะแนนแค่สิบคะแนนครับผมตอนนี้
ล้างท้ายเลยดิ
ถ้าข้อนี้พี่ตั้มกับพี่แมนตอบผิดสองทีมนั้นจะชนะเลยนะฮะ
ใช่
ได้ไปคนละครึ่งนะข้อนี้ต่อให้ไหมยี่สิบวิพอ
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่เอา
อะไรบ้าเหรอ
แหมเราดีศักดิ์ศรีอย่างนั้นนะเราพร้อมนะครับสามสองหนึ่งจับเวลา
โหง่ายอ่ะ
รู้ได้ไงว่าง่าย
โอ้โห
จำเบอร์โทรไว้พี่แมนจำเบอร์โทรไว้
ดอกไม้ดอกไม้
ตั้มแบ่งฝั่งนะ
ฝั่งก็แบ่งฝั่งแบ่งคนละครึ่งปะซ้ายขวาใช่ไหม
โอ้โหง่ายเลยอ่ะ
แล้วเลือกรูปเหมียวทำปากโบมาแบบ
แล้วดูหน้ากูด้วยดูหน้ากูด้วยนะ หน้ากูยู่เลย
เดี๋ยวแม่งต้องถามแน่เลยว่ารอยสักของนัทสึคืออะไร
เอาแล้วพี่ตั้มมีเซนส์ดีนะฮะ
ดอกไม้สีขาวมีกี่ดอกเลยเชื่อดิ
อันนี้ให้วิเคราะห์กันเต็มที่เลยข้อสุดท้ายละวิเคราะห์กันก่อนวิเคราะห์กันก่อนได้ไหม อยากฟัง
เมื่อกี้ภาพจากอะไรอ่ะ
ภาพจาก เอ็ม วี ทนครับผมฉลองแสน sub ของเราชื่อเพลงว่าทนจนแสน sub ครับผมอย่าลืมไปฟังนะจ๊ะ
เออ
คำถามนะครับ
มีอะไรนะนัทชื่อเพลงอะไรนะ
เพื่อน
เอ็ม วี ทนจนแสน sub ที่ช่องเรา Khaosan Media หนึ่งแสน subscribe
แล้วนัดมึงถามเลย
ไม่กว่าจะหนึ่งแสนแล้วให้มันยากไงมันเราทำกันมาแสน sub เนี่ยมันเยอะมากเลยนะ
ลืมไปแล้วเนี่ยในภาพมันมีอะไรบ้างเนี่ย
คำถามนะครับถามว่า เบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อสปอนเซอร์ของเราเนี่ย
เห็นไหมเหมียวบอกแล้ว
เลขอะไรบ้าง
โอ้โห
เห็นไหมเหมียวบอกเราให้จำเบอร์โทรเชื่อยัง
ง่ายมาก
เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรของ เอ อี สำหรับการติดต่อโฆษณาของช่องเราใช่ไหม
เฮ้ยลงอ่างเดี๋ยวนี้แบ่งกันคนละครึ่งสี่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 อยู่ท้ายอ่ะตั้มลุยเลย
คือจำสี่ตัวหลังเอาแล้ว
ศูนย์หกสองผมจำได้
อ่า
อ้าวตอนนี้มาแล้วตัวตัวท้ายสี่ตัว
มีเก้าแล้วมีแปดเหมียวช่วยอ่ะ
แปดไม่มี
ไม่มีแปด
สอง ศูนย์หกสองศูนย์เก้าหนึ่งสี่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 
เอ้ยตั้มมึงเก่งว่ะเราตอบครับเราตอบครับศูนย์หกสองศูนย์เก้าหนึ่งสี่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 เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
และเฉลยครับผมครับ ศูนย์หกสองศูนย์เก้าหนึ่งสี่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 ครับผมโอ้โหผู้ชนะของเราวันนี้ครับผมพี่ตั้มและพี่แมนไม่น่าชนะได้นะโอเคครับผมแล้วเราก็ได้ผู้ชนะแล้วผม ขอเสียงปรบมือให้พี่แมนและพี่ตั้มครับ
ส่งมายังอ่ะส่งมาวันนี้เลยนะ
เดี๋ยวส่งเลยเดี๋ยวทำเรื่องส่งแล้วเป็นเซตอาหารแห้งครับผมสำหรับกักตัวในช่วงนี้ครับผมพี่ตั้มและพี่แมนได้ไปคนละหนึ่งเซตครับมีอะไรจะฝากถึงคนดูไหมฝากถึงคนดูนะครับพี่เหมียว
ฝากให้คนดู Khaosan Media ดูแลสุขภาพนะคะช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากๆแล้วก็ฝากน้องๆทุกคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะเราจะสร้างความสนุกต่อไปแบบนี้
พูดดีนางสาวไทยชัดๆ
ดีจังวะ
ฝากรายการออฟฟิศติดตลกด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทางช่องข้าวสาร มีเดียครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
กดกระดิ่งกันนะครับติ๊งติ๊งติ๊งอย่าลืมไปดูกันนะครับผม เอ็ม วี ทนจนแสน sub ครับผมนัทสึกับเหมียวร้องเองเลยนะ เสียงไม่ถึงด้วยแม่งเอ้ยเจ็บคอเหลือเกิน
สามารถแล้ว
ตอนนี้มุ่งสู่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน เอ็ม แล้วนะครับ
ใช่
มุ่งสู่นะมุ่งสู่
มุ่งสู่เฉยๆแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะไปถึงนะ
อ่า